ถ้าใครมีเบญจภาคีห้าบนนั้นรวยมหาศาล มีโภคสมบัติมากที่เขาล่ำลือกันนะที่อาตมาได้ยินมามีพระสมเด็จ มีพระผงสุพรรณมีพระกำแพงสมกอเศรษฐีว่ากันไปตามหน้าที่ของ เบญจภาคี หรือมีพระรอดมีอะไรก็ตามแต่เถอะ แต่อาตมาจะแปลกันฟังเบญจคาภาคีก็มีสิ่งห้า พระสมเด็จคือมีไม่ฆ่าสัตว์ เมตตามหานิยมชัดเจน ผงสุพรรณไม่เบียดเบียนทรัพย์ บอกไว้ชัด ส้มกอ ก็อยู่ในกอของตนวงว่าวเผ่ากอเป็นไฉนวงเทวันสันเวเดวา ไม่มีชู้สาวกับใคร บอกไว้ชัดเจนเดินพ่อเดิน เดินพ่อเดินก้าวหน้าก็เดินเศรษฐีในใจอย่าแล่นใบบนบก เดินพ่อเดินก้าวหน้าออกไปคือขยันเอาการงานสะอาดฉลาดรอบคอบชอบระวังตั้งใจตรงตรงทิ้งธรรมนำทางให้ถูกปลูกสติดำริชอบประกอบกุศลเก้า